ไปเที่ยวประเทศกรีซกัน รอบนี้เราวางแผนเดินทางไปเที่ยวประเทศกรีซ 9 คืน 10 วัน เราเดินทางจากสนามบินซูริกไปกรุงเอเธนส์ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เราจะอยู่ที่กรุงเอเธนส์ 3 คืนก่อนนะ แล้วเราจะไปเที่ยวไหนต่อก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปหน้าด้วย พอมาถึงที่สนามบินแล้วทีนี้ก็มาหาทางเข้าเมืองกันจ้า เราตั้งใจว่าจะนั่งรถไฟไม่ก็รถเมล์นะ เพราะว่าค่าแท็กซี่เราเช็คแล้วราคาแพงมาก พอเห็นคนเฮไปทางรถไฟทีนี้เราก็เดินตามเข้าไปบ้าง มีพนักงานเดินเข้ามาถามเราก่อนที่เราจะไปหาพนักงานอีกนะว่าเราจะไปไหนกัน พอบอกเขาว่าจะไปไหนแล้วเขาก็แนะนำให้เรานั่งรถไฟเนี่ยเข้าเมือง ใช้เงินคนละ9 ยูโรเท่านั้นเอง มาถึงโรงแรมแล้วทีนี้ก็เช็คอินเข้ามาในห้อง โอ้โห ห้องเล็กมากจ้า ไม่รู้ว่าจองยังไง ไม่ดูเลยว่าห้องไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เปิดกระเป๋าแทบไม่ได้กันเลยทีเดียว แต่สิ่งอำนวยความสะดวกของเขาก็ครบนะ จริงๆแล้วข้อดีของโรงแรมเนี่ยก็คือ location ของโรงแรมเนี่ยนะ ข้างหลังโรงแรมก็เป็นถนนคนเดินที่มี shop ร้านค้าต่างๆ แถมซ้ายขวาไม่ว่าจะเดินไปฝั่งไหนเนี่ยก็จะมีพวกร้านอาหารบาร์หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตให้เราเดินซื้อของสะดวกสบายนะ และที่สำคัญพวกตลาดหรือว่าอะโครโพลิสเนี่ยเราก็สามารถเดินเท้าไปได้เลยไม่ต้องหานั่งรถแท็กซี่หรือหานั่งรถเมล์พอเก็บข้าวของเสร็จแล้วไปด้วยความที่เป็นวันแรกอะนะฟิตสุดๆก็เลยต้องรีบเดินออกไปหาอะไรกินสักหน่อย จุดแรกที่เราแวะก็คือร้านขนมหวานนี้แหละ มีขนมหวานหน้าตาคุ้นและไม่คุ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะ เราลองกินขนมของเขาด้วยหนึ่งอย่าง มันเป็นเหมือนแบบน้ำเชื่อมเยอะๆ แต่พอกินเข้าไปแล้วมันกลับไม่หวานหอมนมหอมเนยมากๆ ซื้อขนมกันไปหนึ่งกลุ่มแล้วทีนี้ก็ต้องมาเตรียมเสบียงกันต่อ พวกน้ำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่นี่มีเครื่องดื่มหน้าตาแบบแปลกๆเยอะมากเลยให้เลือก ซึ่งเรารู้สึกตื่นเต้นกับมันมากเลยนะ ก็ลองซื้อของหลายอย่างมาชิมอยู่ เบียร์ก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อสุดๆ แถมราคาก็ไม่แพงมากกระป๋องบางอย่างนี่ไม่ถึง1ยูโรด้วยซ้ำ มาถึงกรุงเอเธนส์แล้วสถานที่แรกที่ต้องไปเยี่ยมชมเลยก็คืออะโครโพลิสหรือมหาวิหารของกรุงเอเธนส์ที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปีโรงแรมก็ใช้เวลาไม่นานนะเกือบ
เราเดินมาจาก
20 นาทีมันเป็นทางขึ้นเขาเหนื่อยเอาเรื่องเลยแหละ แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือว่าพอขึ้นมาถึงตรงทางจะเข้าแล้วเนี่ย โอ้โห คนเยอะมากๆเลยเขาต่อคิวซื้อตั๋วกันแถวยาวเหยียดสุดๆเราก็เอ้ยเอาไงดีวะ ถ้ารอนี่ก็คือแบบมีเป็นชั่วโมงแน่เลย ก็เลยเดินไปสืบๆดูนะ สรุปก็คือมันสามารถซื้อตั๋วออนไลน์ด้วยนะเพื่อนๆ เราก็เลยจัดการจัดแจงซื้อตั๋วออนไลน์มันตรงนั้นเลย สามารถซื้อตั๋วออนไลน์ปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลยนะ ราคาอยู่ที่ 24.5 ยูโร เราไม่แน่ใจว่าถ้าเราซื้อตรงหน้างานเนี่ยมันจะราคาถูกกว่าไหม แต่ว่าขี้เกียจเข้าแถวเราอะเอาความสะดวกสบายไว้ก่อนละกัน เรารู้สึกเสียดายที่มหาวิหารอันเนี้ยโดนทำลายไปเยอะมาก แต่เราก็ยังสามารถเห็นร่องรอยของความยิ่งใหญ่ในสมัยก่อนได้ จากจุดเนี้ยของมหาวิหารถ้ามองลงไปรอบๆเนี่ยเราจะเห็นกรุงเอเธนส์ได้ทั้ง 360 องศาเลยนะ ซึ่งพอมาคิดดูแล้วคนสมัยก่อนนี่เขาสุดยอดจริงๆเลยที่ เอาสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยขึ้นมาถึงบนเขาแล้วก็แบบว่าสร้างได้แบบอลังการมาก พอถ่ายรูปที่อะโครโพลิสกันหนำใจแล้วก็มาเดินตลาดกันบ้างดีกว่า ตลาดที่นี่ข้าวของที่เขาขายกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ระลึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อยืด แมกเนต เทพเจ้ากรีก หรือว่าจะเป็นเครื่องปรุงอาหารต่างๆ เครื่องหนังที่เขาเอามาทำรองเท้านะ แต่ราคาข้าวของที่นี่บอกเลยว่าไม่ถูกนะจ๊ะ อีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นแล้วเราก็ต้องเฮ้ย เขาขายกระเพาะปลาด้วยเหรอวะ เนี่ยแขวนกันหน้าร้านทุกร้านเลยนะ มันลักษณะเหมือนกระเพาะปลาเลยอะ แต่จริงๆแล้วมันคือฟองน้ำจากทะเล เป็นฟองน้ำธรรมชาติ ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าฟองน้ำมันมาจากทะเล ก็ เลยลองซื้อมา2อันแต่ยังไม่ได้ลองใช้นะว่าดีหรือไม่ดียังไง ไว้จะมารีวิวทีหลังแล้วกัน นอกจากเดินเที่ยวตลาดแล้วก็อะโครโพลิสแล้วสิ่งที่เพื่อนๆห้ามพลาดตอนมาที่กรุงเอเธนส์เลยก็คืออย่าลืมไปที่ Athenian Trilogy ด้วยนะ ที่นั่นจะมีทหารเปลี่ยนเวรยามทุกๆชั่วโมง แล้วช่วงที่เราไปเนี่ยนะแดดก็ร้อนเอาเรื่องเลย พี่ๆทหารใช้เวลาในการเปลี่ยนเวรยามกันประมาณ 10-15 นาทีเราจำเวลาที่แน่ชัดไม่ได้แล้ว ที่กรุงเอเธนส์นี่คึกคืนตลอดเวลาเลยนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันเย็นหรือว่าตอนกลางคืน ที่นี่ไม่มีมาตรการควบคุมโควิดที่เคร่งครัดอะไรแล้วเราไม่เห็นใครใส่หน้ากากเลยนอกจากบนรถไฟบ้างประปรายนะเขาไม่ได้แบบใส่กันทุกคนนะ ตอนเข้าประเทศมาก็ไม่ได้มีการกรอกแบบฟอร์มหรือว่าตรวจประวัติการฉีดวัคซีนอะไรใดๆทั้งสิ้น ซึ่งถือว่าอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวทุกทางจริงๆ แถวนี้คือร้านอาหารเยอะมากแล้วแต่ละร้านนี่นะ ตกแต่งมาสวยๆทั้งนั้นเลย ร้านอาหารกรีกนี่เอาจริงๆน่านั่งแทบทุกร้านเลยนะ แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งผิดหวังกับเรานะ เพราะเราไม่ได้ไปกินอาหารกรีกในวันแรก เราเลือกไปกินอาหารไทยแทนอะ ไว้เราจะขอแก้ตัวด้วยคลิปอื่นนะ จะพาไปกินอาหารกรีกกันแบบจุกๆเลย เรารวมคลิปในกรุงเอเธนส์ของเรา 3 คืนไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะ อย่าตกใจไป 3 วันของเราที่กรุงเอเธนส์มันผ่านไปไวมากเลย เพราะเราเดินเล่นเดินตลาดเดินหาร้านอาหารอร่อยๆกิน บางวันนี่กินไปเลย 3-4 ร้านนะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลา 3 วันในกรุงเอเธนส์ซะแล้วอะ กลับมาที่ร้านไทยแซ่บกันดีกว่า ร้านนี้อยู่ไกลจากโรงแรมเราประมาณ 20 กว่านาทีเลยนะ แต่พอได้เดินออกมาจากโซนที่คนเยอะๆแล้วเนี่ย มันก็ดีนะ มันมีพวก สถานที่ทางประวัติศาสตร์ให้เราได้ดูแบบเรื่อยๆเลย แล้วก็ มีสวนสาธารณะร่มรื่นเลยแหละ พอมาถึงร้านอาหารไทยแซ่บเราก็จัดเลยสิจ๊ะ ข้าวซอยเอย กุ้งแช่น้ำปลาเอย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เอย ข้าวผัดปูเอย นี่คือแต่ละอย่างไม่ได้เข้ากันเลย แต่คืออยากกินล้วนๆแล้วรสชาติอร่อยมาก ตลอดเวลาที่อยู่ที่กรุงเอเธนส์เราเดินอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ใช้บริการรถเมล์หรือรถไฟใต้ดิน บรรยากาศตอนเย็นน่าเดินมากๆ เพราะว่าแดดก็ไม่ร้อนแล้วก็มีแผงลอยมีผู้คนคึกคัก เราขอปิดคลิปที่กรุงเอเธนส์ด้วยตรงจุดนี้เลยนะจ๊ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ยังไงฝากคลิปหน้าของเราด้วยนะ มาดูกันว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนที่ประเทศกรีกอีก